คันเพิ่นเว้าแล้วมีผิดเลย เพิ่นเว้าแล้วมีผิด คันผู้เลอได้ทำบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรมพระเวสสันดรแล้วนี่ มีการทาน มีการรักษาศีล มีการเจริญภาวนา โดยจิตอันเป็นกุศล น้อมนึกระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นี่ เป็นบุญมหาศาล โยมทั้งหลาย ฉะนั้นคนชาวพุทธเฮาจั่งขวนขวายเอ็ดบุญมหาชาติ สละทรัพย์สมบัติของเจ้าของ ออกมาแจกจ่ายทานพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าผู้ประพฤติดี ประพฤติปฏิบัติชอบในพุทธศาสนานี้ ทำบุญกุศล เพื่อจะได้เป็นทุน เป็นทุนเป็นกุศลเพื่อเฮาไปในภายภาคหน้า แม่ออก อันนี้ก็ต้นเหตุที่เฮาจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรม อย่างน้อยๆ เฮาก็ฟังให้มันจบ แต่ละกัณฑ์ละกัณฑ์ก็เป็นการ คันจบทุกกัณฑ์ก็เป็นการดีได้ เฮาขอให้เขาทำ เฮาปีหนึ่ง 300 กว่ามื้อนี่ เฮาเฮ็ดกิจกรรมอื่นหลาย เฮานั่งอยู่ซื่อก็หลาย เฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานอย่างอื่นก็หลาย เป็นมื้อเป็นมื้อไป หลาย หลายกว่าเฮามานั่งฟังเทศน์มื้อเดียว เฮาเฮ็ดเฮาทำนั้น ฉะนั้นโยมทั้งหลาย เมื่อพบเห็นอย่างนี้แล้ว ควรจะเสียสละ ตั้งอกตั้งใจมาฟังเทศน์ ฟังเทศน์ฟังธรรม จื่อเอาคำสอน จื่อเอาคำเทศน์ คำเทศน์นี่เป็นคำของพุทธเจ้าทั้งหมด มีพระสงฆ์องค์เจ้าก็เฮนเอาคำสอนพุทธเจ้ามาเทศน์ให้เฮาฟังเด้ มีแม้นไปเอ็ดเอาเองเลย ไปเฮนเอาคำสอนพุทธเจ้า ไปแกะเอาคำที่มันง่ายๆ ให้เฮาฟัง มีแม้นไปเอาคำที่ยากๆ ให้เฮาฟังเลย เอาคำที่ง่ายๆ แบบเฮาเข้าใจง่ายๆ ให้เฮาฟัง เพิ่นเทศน์นั้น เมื่อเฮาฟังแล้ว เฮาก็จดจำ จื่อคำสอนพุทธเจ้า โอ้ พุทธเจ้าสอนให้เฮาเฮ็ดแนวนี้เนาะ ได้บุญแนวนี้เนาะ เมื่อได้บุญแล้วก็เกิดเป็นอันนั้นอันนี้ เมื่อเฮามีบุญมาก มีบุญหลาย มันก็เป็นการบั่นทอนที่เฮาละเกิดมาหลายกัปหลายกัลป์หลายชาติ คันเฮาไม่ได้บุญได้กุศลนี่ เฮาก็เกิดมา ตายแล้วก็เกิด เกิดแล้วก็ตาย ตายแล้วก็เกิดอยู่ ไม่ได้บุญพาไป ไม่ได้บุญพาอยู่พากิน เฮาก็ทุกข์ เฮาก็จน ฉะนั้นบุญกุศลนี่ทำให้คนนี่มีความสุข มีความสบาย ก็เพราะบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดเฮาทำนี่ได้ ที่เฮาเห็นอยู่ข้างนอกนี่ บางคนก็ โอ้ย รวยแท้ๆ ได้เงินได้ทอง มีอึดมีอยาก ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ ก็สมประกอบไปหมด บางคนนะ รูปสมบัติก็ประกอบสวยงาม เหลียวเบิ่งหน้าเบิ่งตากะซับกะงาม มีลูกสาวลูกชาย มีพ่อมีแม่ก็เป็นตาเบิ่งเป็นตาแพง เพราะบุญกุศลนี่เด้ บางคนไม่ได้บุญกุศล เป็นคนตกทุกข์ได้ยาก อึดอยู่อึดกิน ขี้ดินอยู่กะอึด ข้าวกินกะอึด เงินใช้กะอึด เพราะบุญมันมีส่งอำนวยให้เฮาได้ความสุขความสบาย อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง แล้วก็เป็นการต่อยอดเอาเกิด และกับหลายกัน เพราะเฮาไม่ได้เฮ็ดบ่เหลือไว้ เฮาก็ไม่ได้ความสุขความสบาย ฉะนั้นเฮาเมื่อมาพบเห็นอันนี้แล้ว ควรเฮ็ด เพิ่นว่าอย่าละโอกาส อย่าเสียโอกาส อย่าพลั้งพลาดในการเฮ็ดนำทำบุญเด้อ เฮ็ดเอา อดเอา อดทนเอา ใช้ขันติ ใช้ความอดทน เอาเมื่อหนึ่งวันเดียวนี่ โอ้ เป็นการดี ผู้ข้านี่ยกย่องอยู่ ยกย่องผู้ออก แม่ออก ผู้ตั้งอกตั้งใจเฮ็ดนี่ โอ้ ตั้งเสียสละจตุปัจจัย เสียสละร่างกายของเจ้าของมานั่งฟังครับ โอ้ เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ แม่ออกเด้อ อันนี้ก็ว่าสู่ฟัง เฮาก็ฟังแต่กัณฑ์แรกไปแล้ว กัณฑ์ทัศพร พรนาง
สาธุด้วยกันนะคะ ได้บุญกุศลด้วยกันนะคะ
แม่เพิ่นน่ะนางผุสดีเนาะ นางผุสดีขอพรจากพระอินทร์ 10 ประการก็สมความปรารถนาของนางอยู่เด้ ทุกประการที่นางขอพรได้หมดทุกอย่าง 10 ข้อ ขอจากพระอินทร์ ก็เพราะบุญกุศลนี้ได้ พระอินทร์ทนไม่ได้ ต้องเฮอพร เพราะบุญนางนี้หลาย จะเกิดจะเมืองเศรษฐีได้ก็มาเกิด ขอให้เป็นแม่กษัตริย์ ก็ได้มาเป็นแม่กษัตริย์ ขอให้ได้ลูกเป็นผู้ดี ก็ได้ลูกผู้ดี แม้ผมก็มีเหื่อหงอก ตาก็มีเหื่อโม่เหื่อฟาง ร่างกายก็มีเหื่อเหี่ยวเหื่อแห้ง แม้แต่ตั้งครรภ์ก็มีเหื่อท้องนองออกมา แม่ออก นางผุสดีเนี่ยตั้งครรภ์ มีเห็นได้ท้องไม่ได้พองออกมาเลย คือเป็นผู้สาวอยู่ตลอดนี่แหละ คือผู้สาว ท้องมีใหญ่ แต่ฮอดครบเดือนครบปีประสูติออกมา แล้วก็ประสูติออกมาได้ความจบความงาม ไม่ได้ลำบากในการประสูติ แม้แต่ลูกชายพระเวสสันดรเกิดมา ออกมาก็เว้าเป็นโลด พระเวสสันดรนี่ออกมาเว้าเป็น พอแต่ตกออกจากท้องของแม่ เว้าเป็นพร้อม ขอเงินแม่ไปทานพร้อม เว้าเป็น พุทธเจ้าเฮานี่ อัศจรรย์อยู่สามชาติที่เว้าเป็นเนี่ย หนึ่ง ชาติเป็นพระเวสสันดร คลอดออกมาแล้วเว้าเป็น สอง ชาติเป็นมโหสถ เกิดมาแล้ว ถือหากไม้ออกมาพร้อม แจกจ่ายให้คน เว้าเป็น ก็แต่คลอดออกมา สาม พุทธเจ้าสิทธัตถะกุมาร เกิดมาแล้ว ย่างไปได้เว้าเป็น ยกมือพร้อม ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของข้าพเจ้า ที่ไม่ได้